ผู้หญิงเธอจะชอบผู้ชายแบบไหน
สเปคผู้ชายในฝันเหรอคะ
ก็ หล่อๆค่ะ
สไตล์เกาหลีอะค่ะ
ชอบผู้ชายมีซิกแพค
แล้วคุณเจอผู้ชายคนนั้นหรือยัง
คนนี้แหละค่ะ อาจจะไม่ perfect แต่ก็รักมาก
รักมากเหมือนกันครับ
ส่วนนี้ล่ะค่ะ เป็นผู้ชายชีวิตจริงของลูกตาลนะคะ
ครับเขาก็เป็นรักแท้รักจริงในชีวิตผมเหมือนกันครับ
เองมานี่เร็วไม่ต้องอาย
ไม่เอา
อันนี้แฟนใหม่เองค่ะ
ไม่เอา
อย่าอาย
ผมไม่ใช่สเปคตัวเองนี่
เขารักตัวเองนะ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตราแมกมา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับครับเข้าสู่รายการยุทธการพัน X by Maxima ครับ ถ้าพูดถึงเรื่อง XX เรื่องเซ็กซี่เซ็กซี่นะฮะ ต้องมาคุยกับเราทั้งหมด 3 คนแน่นอน
แล้ว
นะครับผม และนี่ก็เดี๋ยวเราแนะนำตัวกันก่อน
สวยที่สุดค่ะแอปเปิลประรพีเสียงกันสีค่ะ
เอมมี่เหมรวันเศรษฐกิติรัตน์ค่ะ
และผมครับวีเจมอนครับ จิรันทนินเรามาสุวพันธ์ถ้าพูดถึงเรื่อง XX ต้องนึกถึงรายการนี้ เราก็จะพูดถึงเรื่องความรักครับ เรื่องใต้เตียง เรื่องบนเตียง เรื่องริมระเบียง เรื่องมอเตอร์ไซค์เรื่องที่โรงหนัง
ในลิฟต์
อันนั้นสถานที่
พูดถึงเรื่องสถานที่
บรรยากาศและสถานที่
พูดถึงเรื่องบรรยากาศและสถานที่มีผลกับเรื่องเซ็กไหม
มี
แล้วถ้าในห้องแบบธรรมดาสะสมกันนานระยะเวลาที่เราคบกันมาเบื่อไหม
เบื่อ
แล้วเลยเคย request กับแฟนไหมว่าไประเบียงบ้าง
ไม่ได้ถ้าไม่ไประเบียงก็จะชวนกันแบบไปพักผ่อนไปต่างจังหวัด
อ๋อต่างพื้นที่แล้วเอมี่อ่ะเคยแบบสถานที่ไหนที่มันแปลกๆโลดโผนมากที่สุด
ระเบียงค่ะ
ระเบียง อย่างนี้ครับคุณผู้ชมฮะเขาบอกว่าคนส่วนมากเนี่ยในครอบครัวมักจะมีปัญหากับอีกหนึ่งเรื่องนั่นก็คือ คนที่หลังเร็วมีผลไหมกับเรื่องความรัก
มี
มีใช่ไหม
มีผลกับฝ่ายผู้หญิง
กับเรานี่แหละ
กับเรานี่แหละ
ผู้ชายที่เขามีปัญหาเรื่องการหลังเร็วเนี่ยนะครับ มันช่วยได้นี่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารช่วยได้นะฮะแมสมานะครับบอกตามตรงว่าปัจจุบันนี้ปัญหาครอบครัวมีเยอะ นะฮะไม่ว่าจะเป็น หลังเร็ว สั้นไม่ทำการบ้านไม่คัดกอไก่ถึงฮอนกฮูกเล็กสั้นโอ้ยปัญหาเกิดขึ้นนะฮะอันนี้ช่วยได้ฮะแมสมาครับกระปุกละ 2,200 บาทและที่สำคัญนะคุณผู้ชมฮะข้อดีของแม็กซ์มาฮะไม่ได้มีเพียงแค่ทำให้คุณผู้ชมเนี่ยหลั่งช้าแล้วก็ทำให้มีความสุขขอบอกเลยว่าผมเนี่ยทานเองนะฮะหลังจากที่ไปทานเสร็จนะครับ
200 บาท อืม
ก่อนปกติเนี่ย5นาทีนี่ไม่ใช่คุย5นาทีคือมาตรฐานที่เลยละเรียบร้อยละแฟนของเราเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยพอใจบางทีนะฮะมันก็ต้องยืดเวลาไปหน่อย
อืม เออ ค่ะ
ปัจจุบันนี้ 13-15 นาทีนะฮะ
อื
Oh my god
ม
มันขยายความสุขให้มันนานยิ่งขึ้น
เออ
ค่ะและอย่างที่บอกนะคะว่าที่แมกมาเขาหายไปนี่ไม่ได้หายไปไหนเลยนะคะท่านผู้ชมแต่แมกมาเนี่ยใส่ใจสุภาพบุรุษไทยเรามากขึ้นก็คือ
อืม
ครับ
นั่นหมายความว่าไปค้นหาสารสกัดตัวที่มันดีกว่าเดิมให้กับพวกเรานั่นเองก็คือเพิ่มมาอยู่3ตัวเนี่ย
อืม ใช่
สิ่งแรกนั่นคือเบต้ากลูแคน
เบต้ากลูแคนเป็นตัวสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีที่สุดโดยเฉพาะคุณผู้ชายสร้างภูมิคุ้มกันมะเร็งต่อมลูกหมากนั่นเองแล้วก็ต่อไปก็มี
บีเวอร์ยีสต์
บิวเวอร์ยีสต์
อันนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็นวิตามินสำคัญต่อร่างกาย
และก็ วิตามินอะมิโนแร่ธาตุ
รวมถึงนะครับก็จะเป็นโสมด้วย
โสมอย่าง
โสม
อืม
ที่บอก
ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดใดยี่ห้อใดก็ตามแต่นะถ้ามีโสมเข้าไป
ต้องมีเขา
อืม
ต้องมีเขาแน่นอนทำให้
ต้องมีชาวก้อน
ค่ะ
ร่างกายเนี่ยมีอายุวัฒนะ
และที่สำคัญค่ะย้ำค่ะของเรา 2,260 แคปซูลไม่ใช่ว่าคุณเห็นที่อื่นถูกกว่า 1,500 20 30 แบ่งขายอันนั้นไม่ใช่นะคะของแท้ต้องที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะคะ
ครับ
แมกมาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารท่านชาย
ถูกต้องแล้วนะฮะ
อืม
2,200 บาทครับมี60 แคปซูลวิธีทานง่ายๆครับทาน1เม็ดก่อนนอนแล้วก็ถ้าใครอยากจะมีความสุขกับเพศสัมพันธ์ฮะ1เม็ดก่อนมีเพศสัมพันธ์30 นาทีครับช่วยท่านได้ครับในราคาเพียงแค่ 2,200 บาทอยู่ตรงนี้แล้
ใช่ค่ะของแท้ต้อง
ว
แค่แดม
มีแค่ ที่นี่ที่เดียวนะคะแมกมาค่ะ
อ่า
คุณผู้ชมครับในเบรกหน้าเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อครับในเรื่องของความรักและเรื่อง XX กันบ้างดีกว่าครับเบรกนี้พักสักครู่ครับ
เม็ดเดียวเห็นผล เม็ดเดียวอึดทน เม็ดเดียวอยู่นาน แมกมาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่จะช่วยเสริมสมรรถภาพของท่านชายได้อย่างเห็นผล ด้วยสารสกัดและส่วนผสมที่คัดสรรมาเป็นอย่างดี แมกมาขอเติมความสุขให้กับท่านชาย ที่กำลังประสบปัญหาด้านเพศสัมพันธ์ อวัยวะเพศไม่แข็งตัว หลั่งเร็วจนเกินไป ขนาดที่ไม่พึงประสงค์ และกำลังประสบปัญหามีบุตรยาก ส่วนประกอบที่สำคัญที่อัดแน่นไปด้วยคุณประโยชน์ในแมกมาได้แก่เบต้ากลูแคน เป็นสารอาหารจากธรรมชาติในการเพิ่มภูมิคุ้มกันที่สูงที่สุดในโลก ป้องกันการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมากได้เป็นอย่างดี บีเวอร์ยีสต์ได้ถูกยกย่องว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่าทางโภชนาการอย่างมหาศาล ยังเป็นแหล่งสำคัญของโปรตีน มีกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกายถึง 16 ชนิด เกลือแร่ 14 ชนิด และวิตามินอีก 17 ชนิด โสมมีประโยชน์ต่อร่างกาย บำรุงเลือด ทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น สารสกัดจากมะเขือเทศ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ป้องกันการเสื่อมของเซลล์ต่างๆในร่างกาย กระชายดำ บำรุงกำลัง และจัดเป็นยาอายุวัฒนะ สารสกัดจากหอยนางรมช่วยขยายหลอดเลือดเพิ่มการไหลเวียนของโลหิตช่วยปรับการทำงานของระบบประสาท ช่วยฟื้นฟูสมรรถภาพทางเพศ สารสกัดจากพริกไทยดำความเผ็ดร้อนของพริกไทยจะช่วยเผาผลาญไขมันในร่างกายให้เลือดลมของคุณสูบฉีดได้ดีขึ้น รากปลาไหลเผือกช่วยฟื้นฟูสมรรถภาพทางเพศและช่วยเพิ่มจำนวนสเปิร์มในอสุจิ มดดำภูเขาเพิ่มพลังชายทำให้อวัยวะเพศชายมีขนาดเพิ่มขึ้นแข็งแรงขึ้น พืชพรหมิช่วยฟื้นฟูสมองทำให้ปลายประสาททำงานได้ดีขึ้นกระตุ้นความรู้สึกทางเพศ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม และตอนนี้นะคะเอมมี่ก็ฟินแล้วนะคะอ้อยไม่ใช่ค่ะเอมมี่ก็อยู่กับหนุ่มหล่ออีกหนึ่งท่านนะคะท่านผู้ชมเรามาทำความรู้จักกับผู้ชายคนนี้หน่อยค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ที่รักแนะนำตัวเองหน่อยสิคะ
ชื่อท็อปครับผม
พี่ท็อปอ่ะพี่ท็อปอ่ะรู้ไหมว่าทำให้เอมมี่แบบว่าทำงานไม่ได้เลยเอมมี่แพ้ผู้ชายดัดฟันค่ะท่านผู้ชม พี่ท็อปค่ะ
ครับผม
เอมมี่อยากจะถามพี่ท็อปว่าเนี่ยเห็นดูแข็งแรงมากเลยดูสิคะท่านผู้ชม
ครับ
อย่างนี้นะคะ พี่ท็อปค่ะดูแข็งแรงแบบนี้แล้วเนี่ยพี่ท็อปมีปัญหากับเรื่องบนเตียงบ้างไหมคะ
ตอนนี้ประสบปัญหาอยู่ครับผม
เรื่องอะไรคะพี่
เป็นนกเขาไม่แข็งครับ
นกเขาไม่แข็งหรือนกเขาไม่ขันเอาดีๆทั้งแข็งทั้งขันเลยนะคะ
นก นกเขาไม่ขันครับผม นกเขาไม่ขันครับใช่ครับ
แล้วพี่รู้สึกยังไงคะกับเหตุการณ์แบบนี้
ก็คือส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ออกกำลังกายครับผมแล้วก็ <coughs> ใช้สารสเตียรอยด์นะครับผมแล้วก็มันจะมี side effect ทำให้นกเขาไม่ขันนะฮะบางทีบรรยากาศแบบโรแมนติกมากนะฮะไปทะเลไปเที่ยวกันอย่างเงี้ยครับผมพออยากจะมีอะไรกับแฟนมันไม่สามารถทำได้
แล้วพี่มีวิธีการแก้ปัญหายังไงบ้างคะ
ก็เราเป็นคนที่แบบหาข้อมูลนะฮะ search ตามอินเทอร์เน็ตต่างๆจนลองใช้มาหลายตัวแล้วนะฮะจนมาเจอยี่ห้อแมกมานะครับผม
มา
ก็คือตอนนี้ใช้ไปปุ๊บนะครับผมมีอะไรกับแฟนนะครับตอนนี้แฟนแบบติดใจมาก
พี่คะเขาบอกว่าแฟนติดใจมาก แบบนี้ แฟนนี้คือแบบว่าจากที่เมื่อก่อนไม่ค่อยจะทำอะไรก็แฟนก็เริ่มจะคอเคลียร์เองด้วยหรือเปล่าคะพี่
ใช่ครับผม ใช่ครับผมใช่ครับผม
ให้พี่ท็อปช่วยฝากอะไรเกี่ยวกับแมกมาถึงท่านผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะ
ได้ครับ ได้ครับผมก็ผลิตภัณฑ์แมกมานะครับผมก็คือแนะนำเลยว่าคุ้มมากๆนะครับกับเงินที่ท่านเสียไปนะครับผมแล้วก็ผมต้องบอกก่อนเลยว่าแนะนำอย่างหนึ่งนะฮะก็กินก่อนที่จะมีอะไรกันนะครับประมาณครึ่งชั่วโมงสุดยอดมากครับผม
กินก่อนครึ่งชั่วโมงนะคะ รับรองว่ามันจะแข็งปึงปังขึ้นมาทันทีค่ะ และวันนี้นะคะเอมี่ต้องขอบพระคุณผู้ชายสุดฮอตสุดหล่อคนนี้มากๆนะคะ ขอบพระคุณพี่ท็อปมากๆครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
เป็นไงคะท่านผู้ชมเอมี่จะบอกว่าสิ่งดีๆ ข้อดีของเขาเนี่ยแมกมามันเยอะมากเอมี่ก็จะไม่พูดอะไรมากเหมือนพี่ท็อปเอาเป็นว่าทุกคนต้องมาลองใช้นะคะ แต่ของแท้ของจริงต้องมีแค่ที่นี่แมกมาที่เดียวค่ะ ของแท้ของจริงต้องมีเอมี่ตรงนี้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
ผู้หญิงเธอจะชอบผู้ชายแบบไหน
สเปคผู้ชายในฝันเหรอคะ
ก็ หล่อๆค่ะ
สไตล์เกาหลีอะค่ะ
ชอบผู้ชายมีซิกแพค
แล้วคุณเจอผู้ชายคนนั้นหรือยัง
คนนี้แหละค่ะ อาจจะไม่ perfect แต่ก็รักมาก
รักมากเหมือนกันครับ
ส่วนนี้ล่ะค่ะ เป็นผู้ชายชีวิตจริงของลูกตาลนะคะ
ครับเขาก็เป็นรักแท้รักจริงในชีวิตผมเหมือนกันครับ
เองมานี่เร็วไม่ต้องอาย
ไม่เอา
อันนี้แฟนใหม่เองค่ะ
ไม่เอา
อย่าเอาอย่าอายมานี่
ผมไม่ใช่สเปคตัวเองนี่
เขารักตัวเองนะ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตราแมกมา
เอาละครับคุณผู้ชมครับกลับมาพูดคุยกันต่อนะฮะในผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแม็กซ์มานะครับชื่อเขาบอกแล้วว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะฮะมันก็เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแหละ อันนี้ก็เป็นการเสริมให้กับร่างกายคุณแต่ไปเสริมในเรื่องของสมรรถภาพทางเพศ เพราะว่าสมรรถภาพทางเพศในปัจจุบันเนี้มีความสำคัญกับชีวิตครอบครัวครับ
ถูกต้อง
บางคนแบบประสบปัญหา เรียกว่าทำการบ้านไม่เสร็จบ้างให้กับภรรยา หรือบางคนเนี่ยเล็กบ้างภรรยางอนกลับบ้านไปมีน้อยที่บ้านคนอื่น อะไรประมาณเนี้ยนะฮะมันก็เลยทำให้มีปัญหาครอบครัว
มาแล้ววันนี้เราก็จะมาบอกประโยชน์ดีๆของคำว่าเซ็กส์
แน่นอนฮะข้อแรกเลยนะครับคุณผู้ชมจำไว้เลยว่าการมีเซ็กเนี่ยทำให้คุณผู้ชมนั้นหนุ่ม
ทำไมถึงชะลอความหนุ่มรู้ไหมคะคุณพี่ เพราะว่าเวลาเรามีเซ็กเนี่ยร่างกายระบบภายในเราได้หลั่งสารเอนโดรฟินออกมา หรือว่าสารแห่งความสุขนั่นเอง
ใช่
สารตัวนี้ก็จะไปกระตุ้นให้ตัวเราดูอ่อนเยาว์
ประโยชน์ของการมีเซ็กซ์ข้อที่ 2 ก็คือช่วยลดน้ำหนักค่ะเพราะว่ามันเหมือนกับเป็นการออกกำลังกาย
ลดน้ำหนัก
การมีเซ็กหนึ่งครั้งเนี่ยเหมือนการวิ่งประมาณ 1-2 ชั่วโมง
ข้อดีข้อที่3นะคะก็คือทำให้อารมณ์ดีผ่อนคลาย บางคนอาจจะเครียดมาหงุดหงิดทำให้ผิวพรรณดีค่ะทำให้หน้าใสเพราะว่าเลือดเนี่ยมันสูบฉีดแล้วก็อย่างที่บอกว่ามันได้หลั่งสารความสุขออกมา
นั่นก็คือประโยชน์ของการมีเซ็กซ์แต่ทั้งหมดทั้งมวล4ข้อนี้จะเกิดขึ้น
เราจะต้องเสร็จสมอารมณ์หมายทั้งสอง
สอง
คน
คือไปด้วยกันไปด้วยกันไม่ใช่โอ้โหนำอยู่คนเดียว
ถูกต้อง
อันนี้ยังตามอยู่เลย
มาแล้ว
ถึงเส้นชัยแล้วปุ๊บ แล้วก็เอาออกเลยนี่เอาค้างดิ
นั่นแหละ
ทำไงอะ
แล้วก็ต่อไปนี้ผู้ชายไทยนะคะ คุณสุภาพบุรุษไม่ต้องห่วงนะคะ เรามีผลิตภัณฑ์ดีๆให้กับคุณก็คือแมกมาของเรานั่นเองค่ะ
ใช่
ผลิตภัณฑ์ทุกสิ่งทุกอย่างสารสกัดทุกสิ่งทุกอย่างที่เราไม่สามารถที่จะกินได้ในครั้งเดียว
ถูกต้อง
เรามารวมในที่แมกมาที่เดียวแล้วก็โปรโมชั่นนะคะ แค่ขวดละ
2,200 บาท
มี60 แคปซูลค่ะ
มีไม่ว่าจะเป็นนะฮะสารสกัดจากมะเขือเทศนะครับเบต้ากลูแคนนะครับ brewer's yeast นะครับสารสกัดกระชายดำโสมหอยนางรมและพริกไทยดำฮะราคา 2,200 บาท มีทั้งหมด 60 แคปซูลนะฮะวิธีการทานก็คือบำรุงร่างกายทำให้ระบบไหลเวียนดีเลือดของเรา flow ไปตลอดนะฮะกิน 1 เม็ดก่อนนอน แล้วก็ถ้าอยากจะให้คู่ของเราเนี่ยมีความสุข สมอารมณ์หมายเสร็จเหมือนเรา 1 เม็ดครับ ก่อนจะมีเพศสัมพันธ์เนี่ย30 นาทีครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็วันนี้เห็นที่บอกว่ามี trick เล็ก ๆ ด้วยมาฝากใช่ไหมเอมี่มี trick อะไรฮะวันนี้
เกี่ยวกับเรื่องการมีเซ็กซ์ที่ทำให้เราไปแบบ ถึงจุดยอดที่รู้จักคำว่า
มากยิ่งขึ้น
ฟินนะคะฟิน
ความสุขสม
ข้อหนึ่งนะฮะนั่นก็คือ
มากยิ่งขึ้น
เซ็กแบบเก็บเสียงมันเหมาะสำหรับคนที่แบบเราไปในสถานที่แบบคนเยอะๆอ่ะ
อืม
แล้วรีบอ่ะคือเวลามันมีความตื่นเต้นอ่ะใช่ไหมมันจะให้เกิดความฟินแล้วมันจะทำให้เสร็จไวเหมือนกันนะแล้วมันจะฟินด้วยแล้วก็อีกหนึ่งข้อนั่นคือแบบมีพันธนาการพวกโซ่แส้กุญแจมือ
อืม
เซ็กนี่ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะถ้าเกิดว่าเรา
อืม
เข้าขากับคนของเราอะเอมมี่ทำ
เราทำอะไรก็ได้
ใช่มันจะทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเรามีความสุขแล้วเราก็สามารถฟินไปทั้งสองฝ่ายเอมมี่เชื่อว่ามันก็จะทำให้ชะลอความแก่จริงๆด้วยแต่อย่างที่บอกว่าถ้าเราไปทำกับคนที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เขา
อืม ใช่ เขาไม่ได้ชอบเหมือนเราอะไรเงี้ย
หรือไม่เขาแบบมันเล็กไปนู่นนี่นั่นก็อย่างที่บอกว่าก็ต้องเจอแมกมาของเรานี่แหละค่ะไปช่วยเขาในทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม
คุณผู้ชมครับแต่ถ้าหากว่าคุณผู้ชมเนี่ยไม่สะดวกในเรื่องของวิธีที่วันนี้เราแนะนำคุณผู้ชม
อืม
อีกหนึ่งตัวฮะที่ทำให้คุณผู้ชมนั้นฟินได้เหมือนกันก็คือแม็กซ์มา
เนาะ ใช่หรือคนที่เขามีปัญหาแบบไอ้ท่าที่เราพูดมาบางทีก็เฮ้ยเขาอยากจะทำอะแต่เขาทำไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็มีแมกมาของเราเนี่ยที่เข้าไปช่วยเขา
อืม อืม ใช
ใช่แล้วครับราคาโปรโมชั่นราคาพิเศษเลยเสนอขาย
่
2,200 บาทเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารครับที่เหมาะสำหรับคุณผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ได้
ใช่แล้ว ใช
บำรุงร่างกายนะครับทำให้ของเรานั้นมีความสุขเอาอย่างนี้ในเบรกหน้าเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อนะเรื่องของความรักนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ดีๆแม็กซ์มาครับเบรกหน้าครับ
่ อืม
เม็ดเดียวเห็นผล เม็ดเดียวอึดทน เม็ดเดียวอยู่นาน แมกมาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่จะช่วยเสริมสมรรถภาพของท่านชายได้อย่างเห็นผล ด้วยสารสกัดและส่วนผสมที่คัดสรรมาเป็นอย่างดี แมกมาขอเติมความสุขให้กับท่านชาย ที่กำลังประสบปัญหาด้านเพศสัมพันธ์ อวัยวะเพศไม่แข็งตัว หลั่งเร็วจนเกินไป ขนาดที่ไม่พึงประสงค์ และกำลังประสบปัญหามีบุตรยาก ส่วนประกอบที่สำคัญที่อัดแน่นไปด้วยคุณประโยชน์ในแมกมาได้แก่เบต้ากลูแคน เป็นสารอาหารจากธรรมชาติในการเพิ่มภูมิคุ้มกันที่สูงที่สุดในโลก ป้องกันการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมากได้เป็นอย่างดี บีเวอร์ยีสต์ได้ถูกยกย่องว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่าทางโภชนาการอย่างมหาศาล ยังเป็นแหล่งสำคัญของโปรตีน มีกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกายถึง 16 ชนิด เกลือแร่ 14 ชนิด และวิตามินอีก 17 ชนิด โสมมีประโยชน์ต่อร่างกาย บำรุงเลือด ทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น สารสกัดจากมะเขือเทศ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ป้องกันการเสื่อมของเซลล์ต่างๆในร่างกาย กระชายดำ บำรุงกำลัง และจัดเป็นยาอายุวัฒนะ สารสกัดจากหอยนางรม ช่วยขยายหลอดเลือด เพิ่มการไหลเวียนของโลหิต ช่วยปรับการทำงานของระบบประสาท ช่วยฟื้นฟูสมรรถภาพทางเพศ สารสกัดจากพริกไทยดำ ความเผ็ดร้อนของพริกไทย จะช่วยเผาผลาญไขมันในร่างกาย ให้เลือดลมของคุณสูบฉีดได้ดีขึ้น รากปลาไหลเผือกช่วยฟื้นฟูสมรรถภาพทางเพศและช่วยเพิ่มจำนวนสเปิร์มในอสุจิ มดดำภูเขาเพิ่มพลังชายทำให้อวัยวะเพศชายมีขนาดเพิ่มขึ้นแข็งแรงขึ้น พืชพรหมิช่วยฟื้นฟูสมองทำให้ปลายประสาททำงานได้ดีขึ้นกระตุ้นความรู้สึกทางเพศ ผู้หญิงเธอจะชอบผู้ชายแบบไหน
สเปคผู้ชายในฝันเหรอคะ
ก็ หล่อๆค่ะ
สไตล์เกาหลีอะค่ะ
ชอบผู้ชายมีซิกแพค
แล้วคุณเจอผู้ชายคนนั้นหรือยัง
คนนี้แหละค่ะ อาจจะไม่ perfect แต่ก็รักมาก
รักมากเหมือนกันครับ
ส่วนนี้ล่ะค่ะ เป็นผู้ชายชีวิตจริงของลูกตาลนะคะ
ครับเขาก็เป็นรักแท้รักจริงในชีวิตผมเหมือนกันครับ
เร็วนี่เร็วไม่ต้องอาย
ไม่เอา
อันนี้แฟนใหม่เองค่ะ
ไม่เอา
อย่าเอาอย่าอาย
ผมไม่ใช่สเปคตัวเองนี่
เขารักตัวเองนะ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตราแมกมา
สวัสดีครับ Hello good evening.
พูดไทยได้ครับ
อ๋อ she can speak Thai. โอเคชื่ออะไรอะคะ
ฟ้าครับผม
โยลิ้นพันกัน
ฟ้าครับฟ้า
พี่ฟ้าคะจริง ๆ แล้วคนที่เป็นหนุ่มลูกครึ่งนี่เอมมี่มองว่าอาจจะไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องบนเตียงแน่เลย เอมมี่เลยจะถามพี่ฟ้าว่ามีไหมคะเอาตรงๆไม่ต้องอายค่ะ
ก็มีครับผมมีบ้าง
มีบ้างตรงไหนคะบอกมาเลยเน้นๆเลย
อารมณ์แบบว่า เราอยากมีรอบสองอะไรเงี้ยแต่ว่า feeling มันไม่ค่อยได้เหมือนรอบแรกแล้วอะไรเงี้ยครับ
อ๋อแล้วพอพี่มีปัญหาแบบนี้แล้วเนี่ยแฟนรู้สึกเคยว่าเคยบ่นอะไรพี่บ้างไหม
ก็ไม่ค่อยว่าครับแต่ส่วนใหญ่มันจะเป็นกับตัวเรามากกว่าเรามันแบบ feel มันไม่ได้อะ
แล้วพอพี่เจอปัญหาแบบนี้แล้วเนี่ยพี่ฟ้าแก้ปัญหามันยังไงคะ
พอดีกินอาหารเสริมตัวหนึ่งครับผมแมกมาครับผมก็พอรับประทานไปแล้วก็พอจะมีเซ็กรอบสองรอบสามอะไรเงี้ยมันใช่
เมื่อผลิตภัณฑ์มันดีขนาดนี้แล้วเนี่ยเอมมี่อยากจะให้พี่ฟ้าเนี่ยฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้านหน่อยได้ไหมคะ
ก็สำหรับผู้ชมทางบ้านนะครับที่ อยากจะเบิ้ลหรือว่าแข็งผลิตภัณฑ์ตัวนี้ช่วยคุณได้ครับตอบโจทย์คุณได้แน่นอนครับ
เห็นไหมคะผลิตภัณฑ์แมกมาของเราสามารถตอบโจทย์พี่ฟ้าได้ด้วย และก็สามารถตอบโจทย์ท่านผู้ชมทางบ้านได้ด้วย และวันนี้นะคะเอมมี่ก็ต้องขอขอบพระคุณพี่ฟ้ามากๆนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ผลิตภัณฑ์ที่ใส่ใจคุณผู้ชายนะคะ ก็ไม่มีที่ไหนหรอกค่ะนอกจากแมกมาแต่ของแท้ของจริงต้องมีแค่ที่นี่ที่เดียวนะคะแมกมา
กลับมาสู่ช่วงสุดท้ายครับในรายการยุทธการพัน X by Maxima นั่นเองนะครับในเรื่องของประโยชน์นะฮะในกระปุกเดียวราคา 2,200 บาทเท่านั้น
ใช่
และเอมมี่ก็กล้าการันตีได้นะคะสำหรับคนที่เขารับประทานมาแล้วด้วย
อืม
และอีกอย่างหนึ่งเอมมี่อยากจะบอกว่าในแมกมาเนี่ยจริงๆแล้วคนเราอ่ะไม่ได้สามารถที่จะทานได้ทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม
ไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวอะไรก็แล้วแต่
ใช่ ใช่
แมกมาเนี่ยเอามาอัดเม็ดให้คุณเรียบร้อย
รวบรวมทุกอย่างหมดแล้วแล้วก็อยู่ในรูปแบบของแคปซูลร่างกายดูดซึมได้ง่ายด้วย
ถูกต้อง
และที่สำคัญนะคุณผู้ชมครับหลายคนบอกว่าเฮ้ยมันปลอดภัยหรือเปล่า
อืม
อันนี้
อืม
แน่นอนค่ะ
ปลอดภัยนะฮะ
แน่นอน
เขามีนะฮะอย.นะฮะองค์การอาหารและยานะกำกับเลยภายใต้ชื่อ
นี่
Maxima โดยเฉพาะ
และนี่ด้วยค่ะให้สังเกตนี่ด้วยนะคะ ให้สังเกตตรงนี้เลยนะคะ
นี่นะฮะ นี่คุณผู้ชมเขาก็จะมีมาอีกแล้วเขาจะมีนะฮะตราสัญลักษณ์นะฮะเป็นสีทองของแท้นะฮะต้องโทรสั่งในรายการของเราเท่านั้น
อืม อืม
ไม่และเอมมี่จะบอกว่าไม่ว่าเอมมี่จะไปทำรายการไหนมานะผลิตภัณฑ์อะไรก็แล้วแต่เอมมี่ไม่เคยเอาผลิตภัณฑ์วางไว้ตรงนี้นะคะเอมมี่ถืออยู่ในมือแล้วและเอมมี่ก็กล้าการันตีด้วยค่ะว่าเขามีคุณภาพที่ดีจริงๆแล้วก็เอมมี่ก็กล้าพูดได้ค่ะว่าแมกมาใส่ใจคุณผู้ชมจริงๆด้วย
แล้วก็ทานเองด้วยที่สำคัญเนาะเอมมี่นะฮะ
จริง
ก็ดูสิคะ
ผิวพรรณด
อืม
นี่ดูอ้วนีขึ้นด้วยเพราะว่ารู้ปะพอระบบเลือดเรามันดีอ่ะ
มีน้ำมีนวล
ทุกอย่างพอเราไม่ว่าเราจะทานอะไรขึ้นไปหรือมันเหมือนมีประโยชน์ทั้งหมดและอะไรที่มันไม่ดีก็จะสกัดออกมาเอง
อ่า
และอย่างหนึ่งเนี่ยพอทานปุ๊บเนี่ยมันเปล่งปลั่งมันเต่งตึงเห็นไหมฮะคุณผู้ชมกล้องซูมกล้องซูมนี่ นี่ เรียกว่าเส้นเลือดนี่ขึ้นปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดเลยทันที
เออเรื่องการไหลเวียนเลือดดีไงตุ๊บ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 นะคะ
ดีมาก
แล้ว
เออ
ช่วยหลายๆอย่างมาก
ก็อย่างที่บอกโปรโมชั่นของเราก็ดีๆด้วยนะคะแค่กระปุกละ 2,200 บาทแล้วก็ในนั้นนะคะมีทั้งหมด 60 แคปซูลสามารถรับประทานได้ถึง 2 เดือนเลยค่ะ
แล้วก็เน้นย้ำนะฮะในเรื่องของเซ็กนะฮะอย่ามองข้ามไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของครอบครัวนะก็สำคัญเรื่องชีวิตคู่สำคัญนะคะแล้วก็เซ็กนั้นทำให้คุณนั้นอารมณ์ดี
อ่า ใช่ ใช
สุขภาพ่ดีลดน้ำหนักโอ้โห
คลายเครียด
เรียกว่าหลากหลายคนเนี่ยวันนี้ก็ได้รับความรู้โอ้โหไปกันเยอะแยะมากมายกับเรื่องเซ็กนะฮะเรื่องของความรักต้องเน้นย้ำนะครับว่ากระปุกนี้60แคปซูลทำให้คุณนั้นมีความรักที่ชื่นมื่น
อืม ใช่ค่ะ
ทำให้แฟนของคุณนั้นมีแต่ความสุขบ้านก็ไม่แตกนะครับลูกก็ไม่กำพร้าพ่อกำพร้าแม่
อืม อืม
2,200 บาท
แต่ก็นะบางทีก็ต้องเน้นย้ำอีกเหมือนกันอาจจะไปเจออย่างอื่นบอกดีอย่างงู้นดีอย่างนี้ถูกกว่าอะไรกว่าแต่ไม่ใช่แมกมาอันนั้นก็ต้องระวังกันนะคะเพราะว่าอาจจะไม่ได้
นี่ไงเขามีแผ่นทองๆนี่ให้สังเกต
สารสกัดดีๆจากแมกมาเพราะฉะนั้นสังเกตง่ายๆเลยค่ะวิบวับวิบวับนะคะสี
นี่นะฮะ นี่
ไม่เอา
ทอง
นะฮะ
นะคะตามใต้สะพานลอยแบ่งขายอะไรอย่างนี้ไม่มีนะคะ
ตรงนี้
แล้วก็
เราไม่มีแบ่งขายนะคะ60แคปซูล2,200 บาท
อีกหนึ่งอย่างครับที่ต้องสังเกตนะฮะมีอย.แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสติกเกอร์นะฮะ Maxima Maxima มีทั้งหมด6
อืม
Maxima นะฮะสังเกตไว้ด้วยนะครับในเรื่องของของแท้นะครับ
อืม
คือเอมี่จะบอกว่าแมกมาเนี่ยเขารวมทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณแล้วทุกอย่างมีคุณภาพทั้งหมดมือแล้วก็ทุกอย่างอยู่ในมือเอมี่แล้วของแท้ของดีต้องมีแค่ที่นี่ที่เดียวแมกมาค่ะ
ค่ะ
ย้ำอีกหนึ่งรอบครับราคา1กระปุก 2,200 บาท 60 แคปซูลนะครับเสียดายคุณผู้ชมอีกแล้วเวลาหมดเวลา
60 แคปซูลนะคะ รู้สึกเวลามันผ่านไปเร็วมาก
ไอ้เรื่องเมาส์เรื่องพวกนี้นะฮะมันหมดไวเหลือเกิน
เออ
ทำไมพวกเราไม่เคยที่จะห้ามกันเลยอะไรที่เวลาพูดเรื่องพวกนี้
ใช่ มันสนุกนะ
มันเป็นนิสัยเป็นนิสัย
ไม่ เพราะทำไมเราถึงไม่ห้ามเพราะว่าสิ่งที่เราพูดขึ้นมาทั้งหมดมันเกี่ยวพันกับแมกมา
และมันเป็นเรื่องจริง
ถูกต้องและแมกมาเนี่ยก็มีแต่สิ่งดีๆมอบให้กับท่านผู้ชมทั้งบ้าน
ถูกต้องแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาเวลาหมดครับ ต้องขอลาไปแล้วครับ กับรายการยุทธการพัน X by Maxma ครับ รายการที่จะทำให้คุณผู้ชายทุกๆท่านครับ ร้อนแรงติดเทอร์โบ สุดยอดลาไปแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ติดเทอร์โบ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและตอนนี้นะคะเอมี่ก็อยู่กับหนุ่มหล่อผมตั้งแต่ไม่รู้ว่าอันนั้นจะตั้งด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปถามกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อวินครับ
ชื่อวินสงสัยวันนี้เอมี่จะต้องฟินกับพี่วินแน่ๆเลยนะคะเอมี่อยากถามพี่วินนะคะว่าทั้งชีวิตเนี่ยผ่านมาของพี่เลย พี่เคยประสบปัญหาเรื่องบนเตียงหรือเปล่าคะ
ประสบมาหนักนะ เพราะว่าเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่ผู้หญิงหลายๆคนรับไม่ได้
จริงเหรอพี่ประสบปัญหาเรื่องอะไรเอ่ย
ไม่เสร็จครับ
โอ้ยแบบนี้ไม่ไหวนะคะ แล้วพี่มีวิธีการแก้ปัญหายังไงเอ่ย
คือตอนแรกก็ยังเครียดอยู่ครับ แต่ลองปรึกษาเพื่อนแล้วมีเพื่อนบอกต่อกันมาว่าให้กินอาหารเสริม
แล้วพี่เจอหรือยังคะ
ก็เจอแล้วครับ ก็ช่วยได้เลยอาหารเสริมตัวนี้มีชื่อว่าแมกมาครับ
แล้วการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะที่พอรับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยไหนช่วยบอกการเปลี่ยนแปลงหน่อยค่ะ
การเปลี่ยนแปลงก็คือทำได้นานขึ้น แล้วก็แฟนพอใจมาก
เอมมี่อยากจะให้พี่ฝากอะไรถึงท่านผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะ
ก็ถ้าผู้ชายที่ประสบปัญหาเหมือนผมนะครับ ก็ลองทานตัวนี้ดูครับ รับรองว่าแก้ได้จริงแมกมาครับ
เป็นไงคะพี่วินก็การันตีแมกมาแมกมาใครๆก็ต้องบอกว่าแมกมาของแท้ของจริงต้องมีแค่ที่นี่ที่เดียวนะคะ ของแท้ของจริงอีกอย่างก็ต้องมีเอมี่ด้วยนะคะ ผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ที่ใส่ใจท่านผู้ชายแมกมา love you ค่ะ
ผู้หญิงเธอจะชอบผู้ชายแบบไหน
สเปคผู้ชายในฝันเหรอคะ
ก็ หล่อๆค่ะ
สไตล์เกาหลีอะค่ะ
ชอบผู้ชายมีซิกแพค
แล้วคุณเจอผู้ชายคนนั้นหรือยัง
คนนี้แหละค่ะ อาจจะไม่ perfect แต่ก็รักมาก
รักมากเหมือนกันครับ
ส่วนนี้ล่ะค่ะ เป็นผู้ชายชีวิตจริงของลูกตาลนะคะ
ครับเขาก็เป็นรักแท้รักจริงในชีวิตผมเหมือนกันครับ
เองมานี่เร็วไม่ต้องอาย
ไม่เอา
อันนี้แฟนใหม่เองค่ะ
ไม่เอา
อย่าเอาอย่าอายวันนี้
ผมไม่ใช่สเปคตัวเองนี่
เขารักตัวเองนะ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตราแมกมา